สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยานยันเข่าชอบกดไลค์ใช่กดแชร์รักกันแน่ๆกดแชร์กดนานๆกดยันกดเยอะๆนะคะค่ะเดี๋ยวเราไปดูเรื่องในอดีตกันนิดนึงนะคะในเรื่องของความกตัญญูรู้คุณทั้งหลายที่ทุกคนกำลังโจมตีสาวิตรีกันอยู่ไปดูกันหน่อยค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปเก่าหลายปีแล้วนะคะดิฉันน่าจะลงไว้ในปี 22ซึ่งตอนนี้มันแทบจะหาอะไรไม่ได้แล้วเพราะว่าช่องทั้งไอ้พวยทั้งอีถึกเนี่ยปลิวไปหมดแล้วก็ ยูทูบเบอร์หลายคนนะคะอย่างที่บอกบูมน้อยนี่เคยเล่าในรายการโหนกระแสว่าคลิปไหนเรื่องราวใดที่ไม่เป็นที่พอใจไอ้พวยจะสั่งลบหมดนะคะตอนที่ช่องไอ้พวยปลิวทั้งหลายยูทูบเบอร์ในนาทุกคนถูกสั่งให้ลบคลิปต้นๆเนี่ยออกไปกันจนหมดเพื่อที่จะไม่ให้มีใครไปขุดไปคุยไปอะไรได้นะคะ ก็โชคดีที่ดิฉันมีเหลือเก็บไว้บ้าง เดี๋ยวไปฟังดูนะคะไอ้พวยกำลังพูดว่า เพราะอะไรทำไมตัวเองถึงไม่มีฝาบ้านถูกใครโกงไปนะคะถูกใครโกงไป แล้ว ลูกสาวของคนที่โกงเนี่ยก็ น่าจะฟังอยู่ด้วยแล้วไม่ได้ห้ามปรามอะไรเลย ไม่เคยได้พูดปกป้อง พ่อแม่ของตัวเองเลย แต่ถ้ามีอะไรแตะต้องผัวขึ้นมาจะออกมาปกป้องสุดลิ่มทิ่มประตูไปฟังค่ะ
รู้แล้วทุกวันนี้แป้งเอ้ย ว่าทำไมแม่มึงเกลียดกูจังเพราะเรื่องมรดกที่แม่มึงต้องการฮุบเอาส่วนของกูที่พ่อพระเอกแม่นางเอกดาวอังคารซื้อไว้เก็บไว้แต่มันไม่เป็นไปดั่งใจวันนี้เข้าใจแล้ววันนี้มันมาถึงที่สิ้นสุดแล้ว วันนี้ถือว่าเป็นวันที่สิ้นสุดแล้วนะพ่อพระเอกรู้ซึ้งแล้วว่าทำไมแม่มึงมันถึงเกลียดพ่อพระเอกนักเพราะพ่อพระเอกมันเป็นคนพูดตรงปากไม่หวานมันชอบพูดความจริง มันรักความถูกต้องมากจนเกินไปแค่ต้องการอยากได้เงินคืนเงินที่ลงทุนซื้อที่ไว้ไม่ได้เอาดอกเบี้ยแม้แต่บาทเดียวให้ไปเท่าไหร่ขอคืนเท่านั้น แล้วมึงรู้อะไรไหมแป้งคนที่โกงเงินทุกบาททุกสตางค์ของพ่อพระเอกแม่นางเอกเขาไปเกิดใหม่แล้วเพราะอะไรรู้ไหมแป้ง เวรกรรมไงพ่อพระเอกแม่นางเอกอโหสิกรรมให้หมดทุกอย่าง หลังจากที่เขาไปเกิดใหม่แต่ตอนที่ยังมีชีวิตอยู่นะ พ่อพระเอกแม่นางเอกก็ได้แต่หวัง ว่าเมื่อไหร่ แม่มึงจะเอาเงินมาคืนสักทีจะได้เอามาทำฝาบ้านรอแล้วรอเล่าภายในปีนั่นแหละรอแล้วรอเล่า ปีแล้วปีเล่า
ดิฉันเคยพูดไว้นานแล้วล่ะว่าไอเนี่ยกล่าวหาตากับยายว่าโกง แล้วคนเป็นเมียรู้อยู่แก่ใจดีว่าไอ้เงินที่ส่งมาซื้อที่อะไรนั่นน่ะส่งไปให้ใครแล้วทำไมตาชาญกับยายสมควรถึงต้องเอามาคืนมันไม่ได้เกี่ยวกันเพียงแต่รับรู้ ตาชาญกับยายสมควรรับรู้อีเถิกแค่บอกว่าเนี่ยจะซื้อที่ของน้านะนี่นี่นี่ส่งไปอย่างงู้นอย่างนี้ แล้วพอคุณมีปัญหากันกับน้าตรงนั้นกลายมาบอกเป็นบอกกับคนอื่นว่าโดนตาชาญยายสมควรเนี่ยโกงเอาไปนะคะ เขาบอกว่าเนี่ยเขาซื้อที่ 40,000 40,000 มันไม่น่าจะซื้อที่ตรงนั้นได้แต่ก็ไม่รู้นะคะในหลายสิบปีก่อนมันอาจจะราคานั้นอันนี้ไม่ทราบแต่ที่แน่ๆก็คือว่าเขาไม่ได้ส่งเงิน มาให้ตาชาญยายสมควรเอาไปซื้อที่แต่เขาติดต่อคุยเรื่องซื้อที่ซื้อทางกันเอง โดยที่มาพูดให้ตาชาญยายสมควรได้รับรู้เป็นพยานเท่านั้นเอง ทีนี้ อย่างที่ไอ้พวยบอกว่า น้าที่ขายที่ให้เนี่ย ก็บวชเป็นพระตอนนี้เสียชีวิตไปแล้วไอ้พวยก็พูดทำนองเหมือนกับว่าโกงกู กรรมก็ต้องตามสนอง ในเมื่อคนรับเงินเสียชีวิตไปคุณก็ต้องรอ เขาเป็นหนี้คุณลูกๆเขาก็ยอมรับนะคือขายที่ตรงนี้ได้เมื่อไหร่แล้วเดี๋ยว เงินตรงนี้จะเอาคืนให้ตอนนี้ที่ของยายชูที่ไม่รู้ยังเป็นกรณีพิพาทกันอยู่หรือเปล่า25ไร่ต้องแบ่งให้ลูกนี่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 ไปนะคะ ไอ้ไหลก็เคยพาไปดูไอ้ที่25ไร่จะทำอะไรดีนะไอ้เวรนี่ก็คือชอบอำชอบ อุบอิบเป็นของตัวเองคือพูดเหมือนกับไอ้25ไร่จะต้องเป็นของมันทั้งหมดจริงๆแล้วมันไม่ใช่ค่ะมันแบ่งกัน ในพี่น้องของยายสมควรเนี่ยหลายคนก็จะต้องหารไปเท่าๆกันแต่ดูเหมือนว่าผู้จัดการมรดกคือ ป้าใหญ่คนที่แต่งงานกับข้าราชการและมีลูกชายรูปหล่อที่อีเถิกไปกี่สันด้วยที่ขอนแก่นเนี่ย ก็จะ ฮุบ อะไรไปเยอะโดยอ้างว่าอ้างแบบไอ้ไหลเนี่ยกูเป็นคนดูแลแม่เพราะฉะนั้นเนี่ยกูก็ต้องได้มากกว่าเพื่อนอ้างแบบไอ้ไหลนี่แหละค่ะใครดูแลแม่คนนั้นก็จะได้ไปไม่ต่างอะไรกันเลยแต่ไอ้พวยเนี่ย ก็เอามานั่งเล่าให้คนอื่นฟังว่าโดนตาชาญกับยายสมควรเนี่ยโกงเงินถึงไม่มีเงินมาทำฝาบ้านโดยที่อีเถิกคนเป็นลูกสาวไม่ได้ ทั้งที่รู้ว่ามันไม่ใช่ก็ไม่ได้ออกมาพูดอะไรเลยปล่อยให้ผัวด่าพ่อด่าแม่ว่าเป็นคนขี้โกงอันนี้คือลูกสาวที่สุดกตัญญูเนาะที่ทุกคนบอกว่าโอ้โหป้าเขากตัญญูมากไอ้ไหลเนี่ยโอ้โหเขาซื้อไก่มานะคือเห็นมึงเห็นพ่อแม่มึงเป็นตัวกินไก่หรือไงเขาซื้อไก่อร่อยหน่อยเนี่ยไอ้ทุกอย่างที่เขาเคยด่าไว้เนี่ย หมด ลบกันไปหมดเขาซื้อไก่มาให้แล้วเป็นการจบกันนะไอ้เรื่องที่เขาด่าแม่สถุนไอ้เรื่องที่เขาและผัวเขาพากันบอกว่าพ่อกับแม่โกงเงินเนี่ยนะ หายไปสิ้นลืมกันไปหมด ไอ้เรื่องที่เคยบอกว่าเกิดมาจากรูกระบอกน้อยอกน้อยใจแม่เป็นคนไปเซ็นชื่อทำให้ฉันตกเป็นจำเลยลืมกันไปหมดเลยไม่พูดถึงตอนนี้โอ้โหเพื่อที่จะถล่มสาวิตรีอีเถิกที่โอ้โหเป็นดี สุด17 ชั้นฟ้า15 ชั้นดินอะไรของเขาทั้งหลายเนี่ยคือดีสุดลิ่มทิ่มประตูจริงๆแต่นี่คือความจริงค่ะ เสียงไอ้พวยจริงๆไม่ใช่ว่าคลิปมันหายไปแล้วจะบอกว่าไอ้พวยไม่เคยพูดนี่ดิฉันพยายามหายังหาไม่เจอนะคะ ไอ้ที่อีเถิกบอกว่าแม่เนี่ยทำกริยาสะทุนใส่แม่ผัวยังไม่เจอ เมื่อไหร่มีเวลานั่งฟังมันทุกคลิปทุกคลิปยังไงก็ต้องเจอเข้าสักวันหนึ่งนะคะยังไงก็ต้องเจอเข้าสักวันหนึ่งเนี่ยผลพวงของการไปหาคลิปนั้นก็ได้เจออันนี้มาแล้วก็คิดว่านี่ไงลืมไปเลยว่า อีเถิกเนี่ยเคยปล่อยให้ผัวด่าพ่อด่าแม่ตัวเองยังไง แล้วก็ไม่เคยทั้งที่ตัวเองรู้อยู่ว่าพ่อกับแม่ไม่ได้โกงตอนนั้นไอ้แต่ก็ด่าสวนอยู่สาวิตรีก็ออกมาพูดว่าเรื่องราวมันไม่ได้เป็นแบบนั้นพ่อแม่รับรู้ แต่เงินเนี่ยคุณไม่ได้เอาไปให้พ่อแม่ไม่ใช่พ่อแม่เอาเงินคุณมาทุกเดือนทุกเดือนแล้วก็ บอกคุณว่าจะไปซื้อที่น้าให้แล้วก็จริงๆแล้วไม่ได้ไปซื้อน้าเขาก็ยอมรับรู้อยู่ว่าได้เงินตรงนี้ลูกๆน้าก็รับรู้พอน้าตายเสียชีวิตไปแล้วมรณภาพไปแล้วเนี่ยนะครับ ดังนั้น เรื่องซื้อที่เรื่องโกงเนี่ยนะมันไม่เกี่ยวอะไรเลยกับตาชาญยายสมควรซึ่งอีเถิกรู้ดีอยู่เต็มอกแต่ปล่อยให้ผัวนั่งด่าพ่อกับแม่ตัวเองอันนี้คือลูกสุดยอดกตัญญูใช่หรือไม่